สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูเรื่องราวความรักทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และนี่เดินทางมาถึงสิ้นปีแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎของอริสคือท่านที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะ อันนี้อริสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทยใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกปรับฟังปรับใช้กันได้นะครับนะคะ สิ้นปีแล้วเนาะเดินทางมาถึงสิ้นปีแล้ว เราก็แบ่งทั้งคนโสดและคนมีคู่เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ค่ะเรามาดูคนโสดก่อนเลยดีกว่านะ ชาวกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะ เราจะมาดูกันว่าเออมันจะนำพาเนี่ยสิ้นปีแล้วมันจะนำพาความสมหวังในด้านความรักมาไหมหรือยังจะต้องโสดต่อไปเพื่อไปต้อนรับความรักครั้งใหม่ของปีใหม่หรือเปล่าเออแซวเก่ง <laughs> นะคะสาเหตุที่ยังโสดมาจนถึงปลายปีนะแม่จะขยี้เรื่องของปลายปีไม่หยุดนะ กรกฎเองค่ะจริงๆแล้วเรามองว่า กรกฎโสดมันไม่ได้เป็น part ที่แบบ ที่ที่ที่เป็นไฟบังคับหรือเรามาดูเรื่องแบบโชคชะตาฟ้าลิขิตว่าทำไม กรกฎถึงไม่มีคนรักเนาะแต่สำคัญคือจริงๆแล้วคุณมีคนในใจอยู่เสมอนะ เรารู้สึกว่าที่คุณยังโสดอยู่เพราะคุณมีคนในใจของคุณอยู่เสมอแต่ว่ามันอาจจะแบบ ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้แล้วก็มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ในในความรักครั้งนั้นหรือคนยัง move on กับรักเก่าๆหรือยังอยู่กับอดีตอะไรอยู่เหมือนกันนะในช่วงของปีนี้เฉยๆนะเรามองว่าที่มันยังโสดมันก็เลยมีแต่เขาเรียกว่าความอะไรเก่าๆอ่ะหรือหรือความคิดของตัวเองก็ได้ค่ะบางคนอาจจะแบบโสดสนิทไม่เคยมีแฟนเลยก็ที่ยังโสดอยู่ก็เพราะว่าหนึ่งอาจจะไปฟังความรักของคนอื่นมาหรือไปเจอความรักในอดีตที่ไม่ดีเจอคนคุยไม่ดีเจอคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณเหมือนเกิดการ protect และการป้องกันตัวเองแล้วคุณเองก็จะสบายใจมากกว่ากับการที่คุณได้อยู่ตรงนี้คุณได้ชอบคุณได้รักอยู่แค่นี้นะคะหรือใครนะคะที่เพิ่งโสดมานะหรือว่าเลิกกับแฟนหรืออะไรเงี้ยในปีนี้ชาวกรกฎที่เพิ่งเลิกกับแฟนหรือความรักครั้งเก่าอย่างนั้นก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่ามันอาจจะยังมีบางอย่างที่คุณยัง move on ไม่ได้มันก็เลยยังเป็นสาเหตุที่คุณยังต้องสนในเดือนนี้คุณอาจจะไปนึกถึงเรื่องราวของอดีตจนทำให้คุณเองไม่ได้มองปัจจุบันและไม่ได้มองคนตรงหน้าก็เป็นได้ก็เป็นได้นะคะแต่เรามาดูเสน่ห์ดึงดูดกันนิดนึงเนาะเสน่ห์นะคะด้านความรักของชาวกรกฎเองมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์มีคนเข้าหามีคนแบบ มีคนเข้ามาแบบแอลเออมีคนอยากจะบอกรักนะคะหรือเป็นเสน่ห์ในด้านของการทำงานมีอยู่บ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากรู้สึกว่าจริงๆแล้วกรกฎเองก็ยังยังมีความเก็บตัวนะแต่พื้นฐานของราศีหรือพื้นฐานของวันเกิดเนี่ยเรามองว่าค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์ในใน part การใช้ชีวิตอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรในด้านไหนคุณจะมีเสน่ห์เฉพาะทางของคุณและคุณก็จะดึงดูดเฉพาะคนที่สนใจคุณในด้านนั้นๆเท่านั้นเลยมันเลยไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราจะต้องดึงดูดความรักทุกอย่างอะไรเข้ามาดังนั้น เดือนนี้นะคะ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากจะทำแล้วรู้สึกว่าเสน่ห์มันมาจากสิ่งที่คุณอยากทำคุณชอบที่จะทำคุณชอบที่จะเป็นคุณอยากจะเปลี่ยนลุคใหม่อยากจะเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆอยากจะไปเรียนอะไรใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆได้หมดเลยแล้วเสน่ห์มันจะมาด้วยนะสำหรับชาวกรกฎนะคะถ้าถามว่าเราจะสละโสดกันบ้างไหมนะกะนะกะนะกะเลยนะคะเราคิดว่ายังไม่ถึงคำว่าสละโสดค่ะปีนี้เนาะปีนี้มันเดือนสุดท้ายแล้วจะเรียกว่ามันสละโสดก็รีบเกินไปอย่างใครที่เดทๆหรือคุยๆอยู่เนี่ยอลิสอยากให้คุณฟังฟังในสถานะของคนมีคู่ด้วยด้วยนะคะเพราะว่าคุณเองไม่ใช่คนโสดแบบโสดสนิทอย่างโสดเนี้ยมันโสดแบบอาจจะโสดเลยแล้วก็แอบชอบยังไม่ได้ connection ยังไม่ได้คุยอะไรกับใคร เรารู้สึกว่าเดือนนี้มันก็ยังแบบ ยึกยึกยักยักอยู่แต่ถ้าคุณอยากจะสารภาพรักนะถ้าคุณอยากจะสารภาพรักคุณอยากจะแบบเอ้ยอยากจะลุยสักตั้งเรามองว่าเป็นเดือนที่ดีในการลุยสักตั้งในด้านของความรักถ้ากรกฎกล้า ก็มีสิทธิ์แต่ถ้าคุณไม่กล้าคุณก็จะกลับไปอยู่กับแบบพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมคะพื้นที่ตัวเองความสุขของตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็กลับไปอยู่กับตัวเองเหมือนเดิมแล้วก็ move on ไม่ได้ไปดึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาจนบางทีมันไม่ได้อยู่เป็นความเป็นจริงเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะสุดท้ายเลยนะคะชาวกรกฎเองเนี่ยสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะแนะนำไว้ก็คือว่าความรักนะคะมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆศึกษากันไปนะคะอีกอย่างหนึ่งคุณเองเนี่ยบางครั้งเวลาที่ ที่ได้ศึกษาเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะใช้ตรรกะ อาจจะมากเกินไปแบบเฮ้ยมันไม่เข้าท่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้หรือว่า เหตุผลมีได้นะไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันมีไม่ได้มันมีได้แต่เหตุผลบางอย่างมันทำให้คุณแบบ มันก็ไม่ได้อะไรตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็ยังจะทำมันอยู่ซ้ำๆซึ่งเราเลยแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นคุณถึงจะได้แบบเป็นความรักที่ที่มันจะได้มีรสชาติอื่นบ้างมีอะไรใหม่ๆบ้างไม่ใช่เจอแต่แบบอะไรเดิมๆแล้วสุดท้ายก็มานั่งโทษโชคชะตาดวงว่าทำไมไม่มีแฟนทำไมไม่มีคนรักทำไมฉันเป็นอย่างนั้นเป็นแบบนี้เนาะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่พฤติกรรมหรือการตัดสินใจอะไรที่ที่มากเกินไปของชาวกรกฎเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าเดือนนี้เอายังไงก็มองว่า เป็นเดือนหนึ่งที่ที่มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นของความรักก็เปิดใจละกันนะคะถ้าเปิดใจก็ได้ถ้าปิดใจก็ไปทำเรื่องอื่นก่อนดีดีกว่าเนาะเอาความรักวางไว้ก็ได้นะคะไปต่อคนมีคู่กันบ้างดีกว่าเนาะคนมีคู่คนมีตัวละครเดทอยู่นะคะคบซ้อนซ่อนเงื่อนมาดูในตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะการดูความสัมพันธ์เนาะมันจะยิงมาที่คุณและยิงไปที่เขาก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเออ จริงๆแล้วกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะ balance ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี ค่อนข้างจะแบบว่าเปิดใจกับคนรักอยู่หลายๆเรื่องนะคะ ปรับเปลี่ยนมาตลอดทะเลาะกันบ้าง แต่ก็เหมือนเอาเอาเขาเรียกว่าใจดีสู้เสือ หรือบางทีก็เอาน้ำเย็นเข้ารูปอะไรอย่างงี้เนาะ ชาวกรกฎก็เลยแบบผ่านพ้นมาตรงนี้ได้ อย่างบางคนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เอ่อยังจีบกันอยู่คุยกันอยู่ยังไม่ชัดเจน ก็ยังบอกตรงๆว่าคุณก็ยังพอ balance ได้ แต่จะถามความชัดเจนอะไรในในช่วงจังหวะเนี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องที่เด่นๆในเดือนนี้มันไม่ใช่ความชัดเจนค่ะ แต่เรื่องเด่นๆมันคือการแบบปรับตัวกันจริงๆ แล้วก็ ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเอง ที่ตัวเองทำอะค่ะ คือกรกฎเนี่ยสำหรับคนที่คุยกันอยู่นะ คุณต้องยอมรับเขาให้ได้ว่ามันก็มีเรื่องบางเรื่องที่คุณยังยอมรับเขาไม่ได้ แล้วเขาก็ยังยอมรับคุณไม่ได้ แล้วใครที่แต่งงานหรือเป็นครอบครัวเป็นแฟน พูดเลยว่ามันต้องมีการละลายพฤติกรรมการทิ้งเรื่องเก่าไปให้ได้ การตัดตัดอดีตออกไป การทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันดำเนินไปข้างหน้าโดยโดยเขาเรียกว่า ทิ้งอดีตเพื่อดำเนินปัจจุบันแล้วก็ไปสู่อนาคตที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเรื่องเรื่องเด่นๆเลย เรื่องเด่นๆเลยเนาะกรกฎต้องเป็นฝ่ายนำด้วยนะ เรารู้สึกว่ากรกฎเป็นฝ่ายนำมากกว่าจะ ถ้ากรกฎไม่คิดจะเปลี่ยนหรือไม่ได้ทำอะไรค่ะ ปัญหามันก็จะเป็นเกิดอยู่กับเรื่องเดิมๆซ้ำๆเนาะแล้วมันก็จะเป็นเรื่องความจุกจิกความมุ้งมิ้งความแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีกอะมันเป็นคำเนี้ยอย่างแบบอย่างขอความชัดเจนอย่างเงี้ยเขาก็พูดอะไรไปสักพักหนึ่งคุณก็คอยตามยอมได้สักพักหนึ่งก็เป็นมาอีกความรู้สึกก็คาดหวังอีกแล้วสุดท้ายก็เป็นอีกอยู่เงี้ยวนเวียนวนลูปจนวงกลมจนทำให้ความสัมพันธ์คนที่ไม่ชัดเจนจะยิ่งไม่ชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยนะคะยัง เพราะว่าตัวคุณด้วยไม่ได้เพราะว่าตัวของฝั่งนั้นเลยยิ่งถ้าคบกับชาวธาตุน้ำด้วยเหมือนกันยิ่งหาความแบบชัดเจนลำบากอยู่ด้วยนะธาตุน้ำกับธาตุลมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาของชีวิตคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าชีวิตคู่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเพียงแค่ว่าทำอะไรเรามองว่าทำแบบตรงไปตรงมาจะดีกว่าอย่าไปคิดแทนอะไรคนรักมากกรกฎมาคิดแทนมากปุ๊บมันก็เลยทำให้ เกิดการแบบ คิดว่าตรงเนี้ยทำถูกแล้วแต่จริงๆแล้วฝั่งนั้นเขาแค่เขาแค่ต้องการแค่เนี้ยแต่คุณแบบไปกระต่ายตื่นตูมคิดว่าเรื่องนู่นนี่นั่นใหญ่มากมายแล้วก็เลยแบบ อย่าไปคิดแทนคนตรงหน้าเราทำอะไรทำให้มันแบบ ตรงไปตรงมาทำให้มันจริงจังและจริงใจเพียงแค่นั้นคุณก็จะผ่านไปได้นะคะสุดท้ายละกันเนาะสุดท้ายคือกรกฎในในสำหรับคนมีคู่ขอความชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยอลิสพูดอะไรไม่ได้เยอะมากๆหรอกเพราะว่ากรกฎเองค่อนข้างจะจริงๆคุมเกมได้อยู่เนาะหรือหรือรู้แหละว่าต้องการอะไรหรือว่าต้องทำอะไรคือคุณรู้แต่สิ่งที่อลิสอยากจะเสริมเข้าไปหรือช่วยแนะนำเข้าไปในด้านของความสัมพันธ์อะวันนี้ถ้าคุณคาดหวังอะไรมากๆคือเหมือนคุณต้องการด้านนี้เพื่อเพื่อตอบสนองแค่ตัวคุณอะมันก็จะเป็นเหมือน feeling ของการแบบเห็นแก่ตัวเกินไปในเรื่องของแบบเราแค่ต้องการให้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วมันดีนะมันอาจจะดีต่อตัวคุณแต่มันอาจจะไม่ดีต่อตัวเขาหรือมันอาจจะมากเกินไปสำหรับเขาบางทีการ balance ก็ยังต้อง สำคัญอยู่ในเดือนนี้นะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่อลิสมองว่ากรกฎเองอะจัดการได้ อลิสรู้สึกว่าอลิสพูดกับกรกฎที่เป็นคู่อะ บางทีแล้วคุณก็ดื้อเดี๋ยวคุณก็ดื้อถ้าอลิสบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำเดี๋ยวคุณก็จะแบบมันไม่ไหวอารมณ์มันมันพาไปบ้างแหละหรือมันเกิดสภาวะที่ฉันจะต้องไปเป็นแบบนั้นมันเป็นไฟบังคับอย่างนั้นคุณก็จะมีข้ออ้างหลายๆอย่างเข้ามาดังนั้นยอมรับกับความเป็นจริงในในสิ่งที่ตัวเองเลือกและคำตอบที่ตัวเองเลือก ก็จะดีเหมือนกันนะคะอยากให้คุณเป็นแบบนั้นดังนั้นเลือกแล้วก็แค่ทำนะคะใช้เหตุและผลใช้ตัวอารมณ์ความรักคือการใส่ใจถ้าคุณใส่ใจคนรักเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้จนไปถึงเดือนหน้าเราก็ยังพูดจริงๆว่ากรกฎผ่านไปได้แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันจ้ะเป็นกำลังใจให้กรกฎที่มีคู่เนาะใครที่ยังรอความชัดเจนรออีกนิดนึงก่อนดีกว่าค่ะถ้าปีหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย